สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเราก็
จะไป ลงเสียงนะครับที่ห้อง แฮปปี้สตูดิโอย่านบางบัวทองนะอยู่แถวๆบางบัวทองนะเป็นการลงเสียงนะครับเพลงใหม่ของอาจารย์ต้อยณรรณเดชนะครับซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่ของน้องกิ๊ฟน้องแก้มนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราก็คอยไปดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในห้องอัด
ว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่า
ใช่เราก็เราจะเก็บภาพ
ใช่ค่ะจะเก็บ
มาให้ท่านได้ดูกันแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะฝากติดตามผลงานเพลง ด่นแล้วไป่นะครับเป็นเพลงผลผลงานเพลงใหม่นะครับของทีมงานของค่ายศรีอัคราของพวกเรานะครับ วันนี้ ไปดูกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงที่ห้องอัด Happy Studio เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะ แล้วก็จะไปชมว่าด้านในห้องเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าห้องนะคะ
มองเห็นรวงข้าว โอนเอ็นไว้เล่นลู่ลม ได้แต่คิดทอดแม่ห้องกลม ที่เคยชมเมื่อครั้ง ก่อนฝากลมหน้าหนาวช่วยไปส่งข่าวที่เมืองบางกอก ขอให้ไปบอก น้องสาวคืนนา พี่เฝ้าแต่คอยวันที่น้องกลับนา ลมเออช่วยพัด ช่วยพา ให้น้องข้าคืนทุ่ง
เราไกลอ่ะห้วนๆก็ได้นะครับ
เดี๋ยวนี้กันดาเจ้ามาจากไกล
การดาก็การด้วย อย่ากันดาอีกเหรอ
จาก
การนะครับ
เออ มันจะกันดาร
เดี๋ยวนี้การดาเจ้ามาจาก
เดี๋ยวนี้กันดาเจ้ามาจากไกล
เจ้ามาจากไกล
ครับ
จากไกล
จากไกล
อ่าจากยาวนิดหนึ่งครับ
อ่า
จากไกล
เอาใหม่ครับเอาใหม่เลย
มันรวบคำไปนิดนึง
ลมพัดหน้าหนาวเด็กๆเล่นว่าวกลางท้องนาสองเฮาเคยเล่นด้วยกันมาเดี๋ยวนี้การดาเจ้ามาจากไกล
ตอนนี้นะคะก็ อยู่ในห้องอัดแล้วนะคะ Happy Studio ตอนนี้ก็กำลังจะลงเสียงของปู่เพลงที่สองนะคะเพลงด่นแล้วไป่นะคะ
ดน แล้วไปที่มีใจให้เขา
คือเราดนตรีนิดนึง
ดนแล้วไปดน ดนแล้วไปที่มีใจให้เขา อ้ายเป็นแฟนเก่าของเจ้าตอนใดเหตุคือบ่มีอา
ถ้าเราขยับมันก็จะข้างหลังก็กลายเป็นช้าไป
อ่าไอไอตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม โดนแล้วไปที่มีใจ
อืม
ดน
ให้เขา
ดนแล้วไปดนแล้วไปที่มีใจให้เขา อ้ายเป็นแฟนเก่าของเจ้าตอนใด
หายใจก่อนก็ได้ตอนแรก
ตรงเนี้ยนะครับเว้นช่วงนิดนึง
หายใจได้
แล้วตรงเนี้ยอาเหมือนจะถามเขาอะ อายเป็นคือแบบ นิดหนึ่ง
ดน
โดนแล้วไปที่มีใจให้เขา
โดนเลี้ยวไปที่มีใจให้เขา
แล้วก็หายใจได้
ดนแล้วไปที่มีใจให้เขา
เป็น
หยุดก่อนครับ
อ้ายเป็น
อ่าตรงนี้หยุดแล้วก็หายใจก่อนนะหายใจก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับ
อย่าอย่าเพิ่งต่ออ่า
ให้เขา
เขาแล้วก็
เขา
แล้วก็หายใจสูดเข้าไป
อ้ายเป็นแฟนเก่า
โอเคอย่างเงี้ยได้นะครับคือหยุดก่อนหยุดก่อนครับหายใจก่อน แต่ตัวนี้เสียงเสียงตรงนี้ไม่ค่อยได้แล้วนะเสียงเริ่มแตกแตกแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาใหม่ครับ
นำกัน อ้ายก็ฮู้ว่าน้องฮักอ้ายหลายเฮ็ดให้น้องนั้นมันเกือบตาย
อันนี้ ท่อน นี้น้องหยุดเลยนะ
ใจอ้ายสลาย
ไม่ต้องหยุดนะ ตรงเนี้ย
คือจั่งว่าตายทั้ง
ไม่ต้องหยุดนะ
หากว่าน้องเบิดใจ ก็บอกดีๆก็ได้ บ่ต้องมาอธิบา
อ่าต่อ
ย
ให้อ้ายขึ้นต่ออย่าไปหยุด
ให้อ้ายคิดต่อบ่แม่นต่อไม้ที่หมดความรู้สึก มันยังเจ็บลึกจนน้ำตาคลอเฮ็ดกันคักแท้น้อ
เนี่ยดนตรีไปก่อน
เพราะคนหลายใจ
ก็ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนอะอาจารย์นะ ได้อยู่
พอได้
อืมคีย์นี้แหละคีย์นี้อาจารย์
คีย์จะได้แต่รอรอฟังดนตรี
อ่า
รอฟังดนตรีก่อน
อืม
อืม
ถ้ามันไม่น่าเกลียดมากก็ได้
อืม
วันนี้เราก็ มาลงเสียงอาจารย์ต้อยเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว
อ่าเรียบร้อย
ไม่นานนี้ก็จะมีผลงานใหม่นะครับที่อาจารย์ต้อยณเดชน์นะครับได้เขียนแล้วก็
อืม เพลงนี้เพลงนี้
อ่าเพลง
ลบใจออกจากเมียเขานี่นี่เดี๋ยววันนี้ลงไกด์ไว้ลงไกด์ไว้
แต่วันนี้อ่า ตอนนี้เรามาที่ห้องแฮปปี้
กิ๊บด้วยนะ
สตูดิโอ
สตูดิโอ
ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับห้องอัดนี้ก็ เยี่ยมเลยอาจารย์เยี่ยม
อ่าขอบคุณอาจารย์ด้วยครับนี่อาจารย์อาจารย์
นี่อาจารย์ <laughs> อ่านี่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีครับอืม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ